สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งแดงเดือดนะครับ
โอ้โห
โอ้โหวันอาทิตย์นี้ถือว่าเจอกันเร็วมาก
ใช่มาไว
ใช่และเป็นศึกที่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อืม
เนื่องจากว่าเอริกเทนฮากเองนะครับอาร์เนอร์สล็อตเองซึ่งเขาให้สัมภาษณ์ชื่อเขาชื่ออะไรเนี่ยอาร์เนอร์ชล็อตนะ
ชะล็อต
ชล็อตเลยออกเป็นเสียงของเนเธอร์แลนด์แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ
เออ
แล้วที่แน่ๆที่บอกว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเขาก็เลยส่งแอนโทนีเทเลอร์มาเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้
อือหือนี่ก็สามสามเหม่ง
สาม เอา <laughs> สามบ๊อบดิ นี่ครับสามหมัดสะบัดใหม่
อืม
ของแท้แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเกมที่ต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์มันคือดัทช์แดงเดือดครับ เอาละฮะดัทช์แดงเดือดขอเรียกชื่อนี้แล้วกัน
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรกันมาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าปีทั้งสองทีม
อืม
ไม่เคยมีครั้งไหนที่เป็นโค้ชเนเธอร์แลนด์ทั้งสองฝั่ง
ใช่ ครั้งแรกเลย
เออ ก็ที่ผ่านมาโค้ชเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากนัก
อืม
ในวงการฟุตบอลอังกฤษ
แมนยูมีก่อนหน้านี้ก็คือหลุยส์ฟันฮาวนะ
อ่าใช่ใช่ใช่วันที่แกนอนกับพื้นก็อยู่ต่อหน้าเนี่ยอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับก็ไม่คิดเลยว่าอยู่ๆแกจะนอน
อ่า <laughs> อืม
นะฮะลิเวอร์พูลเองยิ่งหนักเลยไม่เคยมี
ครับ ไม่เคยมี
ไม่เคยมีกุนซือที่เป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือเอริกเทนฮากคุมทีมมาแล้วสองปี
อ่า
ส่วนอาร์เนอร์สล็อตคุมทีมมาแล้วสองนัด
มี <laughs> มีประสบการณ์มากกว่า
อ่า
เออ
นะฮะแล้วก็เตะวันที่อ่าเตะเวลา สองสองจุดศูนย์ศูนย์ ยี่สิบสองนาฬิกา
ครับ
เลขสวยมากเพราะนั้นถ้าคิดอะไรไม่ออกสองสองฮะงวดนี้
อืม โอ้เหรอ
นะเพราะว่ามันออกวันออกหวยดีไง
อืมใช่ใช่
หนึ่งกันยาโอ้โห
โอ้โหหวยออกก่อนนะ
เออนะครับถ้าถูกนี่ซื้อเยลไปโบ๊ะเลย <laughs> คู่นี้เนี่ยเป็นแมตช์เปลืองเยลแห่งปีแล้วเออมันอย่างที่บอกครับว่าดัชกับฟุตบอลแดงเดือดผมว่ามุมเนี้ยอาจจะยังไม่เคยมีใครมาพูดให้ฟังกัน
ครับ
วันนี้เราขอหยิบยกประเด็นนี้มาฝากกับทุกท่านแล้วกัน
อืม
นอกจากการวิเคราะห์วิจารณ์
อ่า
อืม
ก็สองคนนี้นี่ก็เจอกันในในเอเรดิวิซีลีกเนี่ย
ครับ
อ่าในในเนเธอร์แลนด์นะฮะ ก็เจอมาสี่ครั้งนะ
ถือว่าน้อยนะ
ใช่
เพราะว่าแต่ว่าจริงๆเงื่อนไขของอายุสองคนก็ต่างกันเยอะนะ
เก้าปี
เก้าปีนะเออแต่ว่า
อืม
พอคือไปดูใกล้ๆเนี่ยเทนฮากเนี่ยแก่แล้วนะ ส่วนอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยยังเด็กนะหน้าตาแก
ครับสี่สิบห้าอู้เด็กกว่านะ
เออสี่ห้า เด็กกว่าทำไมกูดูดุ่มกว่าวะ <laughs>
เอออย่างเงี้ยฮะคนคนเป็นโค้ชก็มันแก่เร็วนะ สังเกตนะ หลายๆคน
อ้าวอาชีพที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากแก่เร็วอ่ะนะครับก็คือมีสองอย่าง
อ่า
นะครับก็คือเป็นโค้ชฟุตบอลหนึ่ง
ครับ
สองให้เมียบ่นเก่งๆเนี่ย
โอ้
แก่เร็วแน่นอน
เฮ้ยอันหลังไม่น่าจะดีนะ
เออไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะเจอกันมาแค่สี่ครั้ง
ครับ
น้อยนะ
อ่า
อืม
แล้วก็ไม่เคยเสมอเลย
อืมอืม
อืมก็ผลัดกันชนะฝั่งละสอง
โอเค
แล้วมันก็ชนะกันแบบว่าไปกลับอ่ะพี่ คนละฤดูกาล
อ๋อคือชนะแบบหัวท้ายเลยคือกินรวบกินรวบประจำปี
อ่า อ่า ปีของใครของมัน
อืมอืมอืม
อ่า ไปไปกลับ เอ่อสล็อตเนี่ยชนะตอนคุมอักมาอยู่
ครับ
อ่า ส่วนพอเขามาคุมเฟียโนดอ่ะก็เป็น
เทนฮาก
เทนฮากเอาคืน
โอเคก็เข้าสูตรแหละ
ครับ
นะเข้าสูตรในในช่วงเวลานั้นแล้วก็ศิษย์พี่อย่างเทนฮากเนี่ยมาอยู่ที่อังกฤษก่อน
ใช่
ซึ่งก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่า อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตนั้นจะได้มาคุมลิเวอร์พูล
อืม
เพราะว่าสัญญาของเยอร์เกนคล็อปมันยังไม่หมดแล้วเจ้าตัวตัดสินใจเลิก
ใช่ ใช่
นะ
โหไม่มีใครคิดว่า <laughs> ว่าจะจะได้ยินข่าวนั้นน่ะในช่วงต้นปีอะนะเออ
อืม ใช่นะครับเพราะฉะนั้นวงการดัชกับแดงเดือดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะมันเกิดขึ้นครั้งแรกตั้งแต่ยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยุค แปดสิบ
โอ้
อ่ายุค แปดสิบ เริ่มมีนักบอลต่างชาติเนี่ยเริ่มไหลเข้ามาอยู่ในวงของฟุตบอลอังกฤษ
ครับ
เนเธอร์แลนด์ก็เริ่มจะมีลายลักษณ์อักษรหลังที่พวกเขาเป็นรองแชมป์โลกสองสมัย
อืม
นักบอลหลายคนเก่งกาจมากแต่ส่วนใหญ่จะเล่นอยู่บนแผ่นดินยุโรป
เออ ครับ
ไม่ค่อยมาบนเกาะ
อ่า
อ่า
ก็ของแมนยูที่นักเตะที่ที่มาคนแรก อาโนมูเลน
อ่า
อ่า
ซึ่งอโนมูเรนเองเนี่ยตอนที่มาอยู่แมนยู ภาพของความคลาสสิกในการเล่นของเขาก็คือเล่นร่วมกับเรวิลกินส์ แบนรอบสันรุ่นนี้ทันนะแต่ว่าเป็นเป็นภาพแบบ ภาพภาพจำแบบตอนเด็กที่ที่เป็นเป็นเขาเอาพวกไฮไลท์ฟุตบอลมาให้ดู
อ่า
ซึ่งการมีนักฟุตบอลสักคนหนึ่ง ที่มันมาจาก มาจากแผ่นดินอื่นเขาเรียกว่าแผ่นดินใหญ่อะนะครับ
ครับ อืม
เข้ามา รู้สึกว่ามันมีความแปลกนะครับตอนนั้นเนี่ยมีถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับเรมี่โมเสส เอ่อแบรนด์รอบเซนนะครับ เรวิลกินส์แล้วก็เนี่ยอโนมูเรนจนกระทั่งมาถึงยุคของเยสเปอร์โอเซน
อ่า ครับ
นะครับข้างหน้าก็แฟรงค์สเตปเปิลตันอะไรพวกนี้
อืม
นะฮะแล้วแล้วอโนมูเรนเองก็มาสร้างชื่อโด่งดังมากเมื่อออกไปจากแมนยูแล้ว
ครับ
ด้วยการเป็นแชมป์ยูโร
อืม
ปี แปดสิบแปด ในยุคการ comeback กลับมาของไรนุสมิเชล
ใช่มูเลนนี่ออกจากแมนยูปีแปดห้า
ก่อนเซอร์มา
อ่าหนึ่งปี
ก็เท่ากับว่าก็อยู่ในยุคของบิ๊กหอยแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษครับรอนแอตกินสัน
อ่า
ผู้จัดการทีมจอม โอ อาร์
อู้อู้
เท่มากนะ โอ อาร์ คือมันเหมือนแบบ โออาเออไม่รู้จะพูดยังไง
มีอำนาจอ่ะเดินมานี่ก็
คือมันไม่ใช่มีอำนาจ
มีสง่าราศี
เออทรงแบบป๋าๆเสียๆหน่อยคือจะบอกว่าทรงเสียมันเกินเสียอีกนะ
เออ อืม
โอ้นะครับผู้จัดการทีมจอม โอ อาร์ นะครับ คุณพี่โย่งครับคุณเอกชัยนพจินดากันเรียกชอบมากเลยคือ โอ อาร์ มันรู้เลยนะคือเหมือนกับที่เขาขายรถมาก่อนเนี่ยรถคันนี้นะเปิดเข้าไปแล้วคุณรู้สึกถึงความ โอ อาร์
อืม
เออมีชาติตระกูลเลยประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าแกใส่สูทคุมทีม ผูกไทด้วย
อ๋อ อืม
ใส่แล้วก็ใส่แว่นแบบ แว่นแบบรุ่นใหญ่อ่ะเออป๋าแบบเที่ยวคาเฟ่อ่ะ
อ่า
หลอกสายตาว่าไม่ได้มองนักร้องคนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
เท่ดี
มีภูมิฐาน
เกือบเชียร์แมนยู
อืม
จริงๆแล้วผมเกือบเชียร์เกือบเชียร์แมนยูเพราะป๋ารอนเอ็กกินสันเลยนะ
ครับ
ชอบแกมากแกโดนไล่ออกซะก่อน
อืม
แล้วก็มาเป็น เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ครับ
ที่เข้ามาทำปลายปีแปดหกเกือบเชียร์แมนยูจริงๆเพราะตอนนั้นเนี่ย
นะ
มันมันน่าเชียร์
อืม
ยุคที่อาโนบูเรนออกพอดีก้ำกึ่งก็คือเควินมอร์แลนด์แกโดนไล่ออกนัดชิงฟุตบอลเอฟเอคัพ
ครับ
อ่าแล้วก็ แมนยูเป็นแชมป์ชนะเอเวอร์ตันในการยิงของนอร์แมนไวท์ไซด์เราดูแล้วโอ้โหเราชอบอ่ะเออนะฮะก็เกือบไป
อืม อืม <chuckles>
นะรอดมาหวุดหวิด
แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็แมนยูก็ดัดเยอะนะ
เอาเหรอ
อ่า
ลองไล่ไล่ไล่มาหน่อยดิเพราะที่จำรุดได้สตัม
ฟานเดอร์เออสตัมฟานเดอร์ซา
โอเคเออ
รูท
ฟันเดอร์ฮาว
อ่าฟานเดอร์ฮาวอะไรพวกเนี้ย
เออเว้ย โอ้เยอะนะ
เยอะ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 
ทำไปทำมา
บุตเนอร์ไอ้ดาลี่บีนเมมฟิสเดปายอะไรพวกเนี้ย
โอ้โอ้เยอะเยอะ
ฟานเบอร์ซี่อย่างเงี้ย
ฟานเพอร์ซี่ ถ้าไล่เรียงแบบนี้เนี่ยเอาฝั่งแมนยูนะครับถ้าเรานับกันจริงๆเนี่ยผมว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วดูดีที่สุดนะ
เออ ครับ
ที่ชอบนะ
อ่า
ชอบยาบสตัม
อ่ากองหลัง
เออชอบยาบสตัมมากแล้วดันไปมีเรื่องกับใครไม่มีก็เลยต้องย้าย
<chuckles> เออ
เออ ไปมีเรื่องกับของใหญ่ใช่ไหมเคิล
อืม
นะครับยาบสตัมนี่เป็นกองหลังที่โอ้โห คือไม่รู้จะพูดไง
อืม
เป็นภูผา
แค่เห็นก็กลัวแล้ว
ใช่ จริงๆเห็นก็กลัวแล้วนี่ถูกเลย
อืม
นะครับแล้วก็ เป็นกองหลังที่ขู่ได้เลย
ครับ
นะครับเป็นเป็นกองหลังที่ที่ต้องบอกว่าเซอร์ซื้อมาเนี่ยทุกคนตกใจเลยพอโขกป๊อกมาแล้วมันลงมายืนอยู่หน้าประตูนี่โอ้โห
อืม
นี่มันยักษ์ปักหลั่นเลยครับ เออยักษ์ปักหลั่นชัดๆครับยาบสตัม
<chuckles>
คนอื่นอย่างเอ็ดวินวานเดอร์ซามาด้วยอายุเยอะ
อ่า
แต่ก็ทำผลงานได้ดี
โอ้ดีมากเออ
ดีสุดขีดอ่ะ
ผู้รักษาประตูที่แบบโอ้มันยาวจริง <chuckles>
อ่าถ้าชื่อไทยก็ชื่อประเสริฐนะฮะ <laughs> บุญยาว
ผมยาวจริงอืม
ยาวมาก เออแขนนะฮะที่พูดอ่ะ
โอ้
นะครับคือมาตอนนั้นทุกคนเนี่ยคือฟานเดอร์ซามาในยุคที่แมนยูกำลังโหยหาผู้รักษาประตู ว่าปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ได้ฟาเบียงบักเตสมา
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่
<laughs> มาฮา
เออมาฮา
อืม
มาซิโมไตบี้ก็มาอันนี้ฮากว่า
<laughs> มาฮาเหมือนกันอืม
นะครับแล้วก็ได้ฟานเดอร์ซาร์มาเป็นแชมป์ยุโรป
อ่า
ปี สองพันแปด
ครับ
นะฮะ เอ่อรุดฟานนิสรอย อันนี้ทันทันทันรุดไหมรุ่นนี้
โอ้ต้องทันดิ
รุ่นนี้ทันนะ
โอ้รุดนี่สุดยอดแล้ว
เออ เออ
พี่พี่มานะโอ้ยิงกระจายอ่ะถ้าแบบว่า
ใช่ ใช่
ตัวจบสกอร์นี่ต้องเข้าเลยนะแบบเข้าในกรอบอะไรเงี้ย
จริง รุดฟานนิสรอยจริงๆจะย้ายมาแมนยูก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าผ่าเข่า
อืม
รุดก็ผ่าเข่านะ
ครับ
เออแต่ว่าแล้วทุกคนกลัวว่ารุดเนี่ยจะเป็นแบบแวนบัสเทนหรือเปล่า
อ่า
เพราะตอนนั้นทุกคนไม่รู้ว่าใครเจ็บอะไรหรอก
อืม
แต่แวนบัสเทนเนี่ยเจ็บที่ข้อเท้า
ครับ
ที่เต้นระบำ
อ่า
ขณะเดียวกันรุดเนี่ย เจ็บข้างบนขึ้นมา แล้วรุดมานี่มานี่ยิงยิงสังเกตไหมฮะว่ามาจาก เนเธอร์แลนด์เนี่ยแต่ละคนมาปุ๊บทุกคนสะดุ้งหมดเลย
ครับ
ฟานเดอร์ซายาว
อืม
สวยนี่ม้าแล้วลองคิดดูเลย
อันนี้ก็ยาวเหมือนกันไอ้รุดเนี่ย
<laughs> เห็นแล้วก็ตกใจ
กูแต่เป็นกองเป็นแบบเป็นตัวแบบจบตัวผลิตสกอร์อ่ะ
ที่แน่นอนมากนะครับอันนี้คือหนึ่งในกองหน้าที่ที่ผมผมกล้าพูดได้เลยว่าดีที่สุดคนหนึ่งในยุคพรีเมียร์ลีก
เออ ใช่
นอกจากอลันเชียเรอร์นอกจาก ใครอ่ะอลันเชียเรอร์นะครับรุดฟานิสรอย
อืม
พวกนี้นี่แบบว่า สุดยอดจริงยอม
อองลีอะไรพวกนี้เนาะ
เทอรี่อองรีเออใช่
อ่าคลาสคลาสนั้นเลยอ่ะอ่า
ใช่เป็นคลาสเดียวกันนะครับคือคือเลือกมาเนี่ยอยู่ในระดับ
อืม
top ทั้งนั้น
ครับ
ที่คือฝากฝั่งแมนยูและรุดฟานิสรอยเคยฝากแผลในแดงเดือดเอาไว้อย่างมากมายจริงๆ
อืม
โดยเฉพาะวันที่งัดใครนะฮูเปียป่ะที่ออกโดนไล่ออกเร็วอ่ะ
อ่า
แล้วก็กดไป สี่ศูนย์ อ่ะ เออ
แต่ก็ยิงยิงไม่เยอะเท่าไหร่ยิงแค่สามนะยิงลิเวอร์พูลนะอ่า
ใช่มีลิเวอร์พูลแค่สามแล้วก็ แฟนลิเวอร์พูลก็ขอบคุณรุดในวันนัดชิงชนะเลิศอย่างลีกคัพปี สองพันสาม รุดยิงเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านมือเจอซี่ดูเด็ก <laughs> เออนะครับก็ประมาณนี้นะฝั่งแมนยูที่เหลือไม่ค่อยตื่นเต้นนะเดปายมาก็ไม่โอเค
อืมเดปายมี
บุตเนอร์นี่ไม่ไหวดาริบินก็อ๋อนั่น
ได้อยู่นิดนึง
ได้อยู่
อืมได้อยู่ได้อยู่
นิดหน่อยเกือบเรียกชื่อพ่อเขา
ฟาเบอร์ซี่เนี่ยมาก็ก็ยิงอ่ะแต่ว่า ก็มาจากอาร์เซนอลเนาะ
มาจากอาร์เซนอลแต่ว่าภาพหลังๆแฟนปืนก็ไม่ happy กับฟานเพอร์ซี
อ่า ครับ
นะครับผมได้ได้ดูเรนฟานเพอร์ซีเนี่ยเล่นในในแมตช์ที่ สิงห์เนี่ยเขาไปเซ็นสัญญาต่อต่อสัญญาปี สองพันสิบสาม
ครับ
นะในการเป็น global partner เล่นยิงต่อหน้าเลยตอนนั้นเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับสำหรับฟานเพอร์ซีซึ่งเขาย้ายมาปีนั้นพอดี
อืม
นะครับแล้วก็ทำประตูได้
อืม
เป็นเป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่โอเคแหละสร้างชื่อกับอาร์เซนอลแต่ว่ามาประสบความสำเร็จกับแมนยู
อ่า
อืม
อืม
เขาเท่ากับว่าเขาอยู่ในชุดแชมป์ครั้งล่าสุดของแมนยูด้วยนะ
ใช่
พรีเมียร์ลีกนะ
อ่า
สำหรับโรบินนะ
อืม
เออก็ประมาณนี้ทางฝั่งนี้ส่วนลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเนี่ย คือเนเธอร์แลนด์ยุคแรกเนี่ยมันมาปีสองพันนะ ยุคมิเลเนียมเลย
ไม่มีเลยนะ
ใช่ก่อนหน้านั้นมีไหมพี่ลองพี่ลองนึกดิ
ไม่มี
อ่า
ถ้าถ้านอกเกาะอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นแยนโมบี้
อืม
อ่าแยนโมบี้ลิเวอร์พูลชอบซื้อนี่
สแกนดิเนเวีย
ไอเออชอบซื้อสแกนดิเนเวียน
เออเออเออ
ไปซื้อไอ้ไมเคิลสเตนการ์ดนึกว่ามันจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิล
อืม
ซื้อแยนโมบี้มา ซื้อสติ๊กอินเก้บยอนนาบี้เล่นแบ็กซ้าย
อ่า พวกออยวินอะไรพวกนี้
โอ้โหออยวินนี่เสียดายมากออยวินเลออนนาเซน
อืม
อ่าบิยอนทอเร่ควาเม่
อ่า
อ่าทอเบนพิสนิก
อืม
ผลงานชิ้นโบดำทั้งนั้น <laughs> ซื้อมากองหลังบ้าอะไรเล่นดีครึ่งเดียว เข้าโครงการคนละครึ่ง
เออ
โอ้แต่ละคน ไม่ไหวจริงนะ
อืม
จนกระทั่งมาซื้อ เมื่อวานเมื่อวานที่ที่เนตรบอก นี่ลืมไปแล้วนะ
อืม
ซันเดอร์เวสเตอร์เฟล
อ่าใช่ก็ซื้อมาพร้อมกันน่ะดัตสองคนเลย
ใครอ่ะ
เวเทอร์เฟลแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เอริกเมเยอร์ เอยเมเยอร์นี่มา
เอริกไมเยอร์
เออคือผมอะ เวเทอร์เฟลเนี่ยรู้จักนะแต่ตัวเนี้ยไม่ไม่รู้ว่าเล่นไงอะ
โอเค ไมเยอร์เนี่ยเป็นอยู่ในชุดกองหน้าเขาเรียกว่าเป็นทีมชุดกองหน้ามหาปลัยวายวอด
ของลิเวอร์พูลอะ
ใช่คือซื้อมาเพื่อเผาเงินให้มันวายวอดไป
อืม
ตอนนั้นมีนี่ชอนดันดี
อ่า
ดูดิ อูริเย่คงชอบหนังอะนะครับขออภัยป่าอูริเย่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะก็ชื่อดีไม่ดีข้าก็ชื่อดันดี
อืม
ซื้อชอนดันดีมาไม่เรื่องเลย
อืม
คาวไฮลิดเล่
อ่า
ซึ่งไม่มีสภาพแล้วชั่วโมงนั้น
<laughs> ปลายทางแล้ว
แล้วก็เอริกไมเยอร์
อืม
ซื้อมาเอริกไมเยอร์นี่เป็นกองหน้าที่สุดยอดมากนะครับ
ครับ
อยู่ลิเวอร์พูลหนึ่งฤดูกาล
อืม
ลงเล่นในบอลลีกยี่สิบสี่นัด ไม่ไม่ยิงเลยสักลูก
เขาตอนเป็นตอนมาเป็นดาวรุ่งเลยพี่
โอ้ไม่รุ่งอ่ะ
ก็มีประสบการณ์แล้วล่ะอ่า
ก็ก็เออดูแล้วก็คือซื้อมากะว่ามันน็อกอ่ะ
อ่า
เรียบร้อย
อืม
เออแต่ละคนโอ้โหนี่ถ้าเป็นผู้ได้ลืมเลยนะ
ผมคือผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเล่นยังไงผมว่าไม่
คือเป็นกองหน้าแบบสไตล์แบบ เอางี้ถ้ายุคปัจจุบันเบลเวกฮอสอ่ะ
โอ้ใหญ่
ใหญ่
โคกอ่าเจ้าเวหา
ช้า อ่าใหญ่ ช้า ไม่ยิง
อืม
บังไม่ดี
แข็งไหม
ก็น่าจะแข็งอยู่ <laughs> ใหญ่และแข็ง โอ้มันแข็งเป็นมนุษย์ไม้เลยแต่ว่าไม่ดีครับเอริกไมเยอร์แกยิงประตูจำได้เลยยิงเฮาบอลถ้วยอะไรไม่รู้อะแต่เป็นบอลถ้วย
อืม อืม
ยิงสองลูกแล้วเลิกเลยกูไม่ทำอะไรอีกแล้วชีวิตนี้
อยู่ปีเดียวปะ
เหมือนโอเลย เออเอริกไมเยอร์โอ้ลืมไปแล้วอะนะครับ แล้วก็ใครกัน
อืมบอร์ดไวเซนเดน
อ่าบริวารเซนเดนนะครับก็เข้ามาอยู่ในเติมเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลก็เป็นตัวสำรอง
อ่า
เป็นสำรองเป็นหลัก
เซนเดนก็ เซนเดนนี่เด่นปีเก้าแปดเนาะบอลโลกนะ
คือคือเซนเดนเนี่ยมันมาดีเขาดีมาก่อนมาลิเวอร์พูลไปแล้วมันเลย
อ่า
แต่ที่มาแล้วจริงๆสร้าง Impact ได้มากที่สุด และในแดงเดือดด้วยนะ
ครับ
ที่จำได้เลยมีสองคน
อืม
ไรอันบาเบล
อ่า
กับทางเดอร์เขา
อ่าพี่คูโบต้า
ใช่บาเบลเนี่ยที่ดังเพราะว่า เขาเนี่ยทวิตเตอร์รุ่นแรกนะฮะที่ทวิตแล้วก็ด่า
<laughs>
เอาเอาฮาวเวิร์ดเว็บมาใส่เสื้อแมนยูเลยแล้ว
ตัดต่อ
ตัดต่อแม่งเก่งมากเลยอะนะฮะผมสายเรียนที่นัททูยูแน่เลยมันตัดต่อเนียนกิ๊บเลยเว้ยเอาหัวของฮาวเวิร์ดเว็บใส่แล้วเอาเสื้อฮาวเวิร์ดเว็บเป็นกรรมการ
ตัด ต่อ อืม
แล้วใส่เสื้อแมนยู
อืม
โดนปรับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของนักบอลในและเป็นคนแรกด้วยโดนไปหมื่นปอนด์
อืม
นะฮะเคนนี่เดลกิตขาย ลาฟาซื้อใช่ป่ะ
อ่าใช่แล้วบาเบล
เออลาฟาซื้อ
บาเบลบาเบลมาหลังเดอะเขาเนาะ
นะ อ่ามาหลังเดิร์กเคานี่มาก่อนแล้วก็แต่เดิร์กเคาเนี่ยสร้าง
อ่า
Impact ในยุคของเคนนี่เดลกลิชเพราะว่าเขาเป็นคนยิงแฮตทริกได้
ใช่
นะครับในการเจอกับแมนยูแต่ว่า สปอตไลท์วันนั้นอยู่ที่หลุยส์ซัวเรส
อืม
เดิร์กเคาเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นกองหน้าที่มาแล้วสร้างความปั่นป่วนให้กับคนในประเทศไทยมากที่สุด
<laughs> ชื่อใช่ไหม
เพราะตอนนั้นเนี่ยทีมมันมีปีเตอร์เคา
อืม
อยู่คนหนึ่ง
อ่า
แล้วปีเตอร์เคราส์เนี่ยมันเคราส์ภาษาอังกฤษไง
ครับ
ก็จบแต่แกเนี่ยชื่อแกคือ
อืม
K U Y T
อืม
ถ้า K U Y อย่างเดียวเนี่ยกุยเลยนะฮะเต็มๆเลยนะฮะแต่ว่า
อืม
K U Y T มันจะออกว่าอะไร
อืม
เดิร์กคอย
อืม
เดิร์กไค
อืม
นะฮะ จนเจ้าตัวต้องบอกเขาชื่อว่าเดิร์กเขา
อ่า
อ่าแล้วคนก็เรียกแกว่าเดิร์กครกเพราะแกไม่ค่อยยิง
เออ
เออ จากกองหน้าเอเรเดวิซี่ เหมือนลุดอะ
อืม
มาแบบเขามองว่ามันต้องยิงแบบลุดแน่เลย
อืม
สุดท้ายกลายเป็นคูโบต้าแมนไปยืนหน้าขวา
<laughs> ไป ไปเล่นปีก
โอ้ไปเล่นปีกแล้วอึดถึกทนสมชื่อ
ใช่
นะฮะโอ้มาจากดัตนี่มันไม่ยาวก็ใหญ่ก็อึดเนาะ
อืม
โอ้
<laughs>
นี่
แต่เด็ก
นักบอลเลยหนังโป๊วะเนี่ยเออ
เด็กเขาก็สถิติก็ลงเล่นเยอะสุดแล้วของของลิเวอร์พูลชอบชอบชอบอ่าเด็กเขา
ชอบไหมชอบป่ะ นะเออทุ่มเทดี
อ่าพวกนี้ชอบ
แล้วเดิร์กเขาล่าสุดในยุคปัจจุบันนะครับหน้าอ่อนกว่าตอนหนุ่มนะ
อ่า
เออแกหน้าแก่ตั้งแต่เด็ก นะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง อืม
เออแล้วก็ตัวยังเหมือนเดิมตันตันแน่นๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลมาก
อืม ใช่
เดิร์กเขานะครับเออจริงจริงจริงชอบชอบชอบ
อืม
นี่เป็นอีกคนที่ที่ชอบเลย
อ่า
อ่า
ไอ้คนนี้ชอบไหมแยนคอมแคมอะไรพวกนี้
ชื่อก็ไม่เป็นมงคลแต่แรกละแยนคองแคลง คือแยนคอมแคมมานี่ ลาฟา
อ่า
อ่าแล้วจำได้เลยก็คือวันที่เขาลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพอ่ะ
อืม
หมูแบบอ่อนโอ้โหคือไม่รู้จะอ่อนยังไงอะนะครับยานคองแคงก็ไม่ดีนะ
<laughs> เอา อ่า อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยดี
เออ เท่ากับว่าพวกที่มาจากเนเธอร์แลนด์จริงๆแล้วมันก็เท่านี้ไหม แล้วก็โคดี้กักโปเลยไหม
ก็
ไรอันกาเวนแบช
อ่ามี
เออ
ยุคปัจจุบันนะก็มีกาเฟนแบดมีฟันได
อ่า โอ้เออลืม
มีกักโป
ลืมไปได้ไงวะเนี่ย
อืม
เออ
ฟันไดเนี่ยกำลังไล่ล่าสถิตินักเตะดัตที่ลงให้ลิเวอร์พูลเยอะสุดอยู่เพราะว่าเดอะเขาลงเยอะกว่า
อืม ครับ
อ่า
ก็เท่าว่าปัจจุบันลิเวอร์พูลหลังกลางหน้าเลยนะ
ใช่
หลังกลางหน้าแล้วตอนนี้เป็นตัวหลักที่เชื่อว่าจะลงแดงเดือดสองคน
อืม
ก็คือฟานไดค์กับกาเวนแบช
ครับ
ส่วนกักโปสำรองของดีอาร์สก่อน
อ่า แมนยูก็หลังกลางหน้านะชุดปัจจุบันน่ะ
เอาเหรอ
แล้วก็มีไอ้ไอ้ไม่ใช่ดิหลังหลังหลังแล้วก็กองหน้าก็มีเดลิกไง
มาไทเดลิก
อ่ามีมาลาเซีย
อ๋อมาเลเซียโอเค
แล้วมีเซิร์กซี
แล้วก็เซิร์กซีเชื่อว่าทั้งสามคนสำรอง เพราะว่ามาเลเซียไม่ได้เล่นอยู่แล้ว
อ่าเจ็บ
แล้วมาไทเดลิกน่าจะสำรองของ
ยังไม่ฟิต
แฮร์รี่แม็กควาย
ครับ
เซิร์กซีนี่เราต้องรอดูว่าเขาจะกล้าใส่เลยไหมแต่เดาว่าไม่ใส่
อันเนี้ยอันเนี้ยเออนี่เข้า preview กันเลยนะนิดหน่อยก็ได้เพราะว่า
อืมอืม
อ่าอย่างแมนยูเนี่ย เมสันเมาส์เจ็บนะ
ใช่
แล้ว
ตำแหน่งนี้ก็สำคัญ
อ่ะแล้วแบบเนี้ยพี่ว่าเขาจะเล่น จะบ้าจี้เล่นฟอร์ไนไหม
คือถ้าตัวผู้เล่นมันบีบคาขนาดนี้มีสิทธิ์ที่อาจจะต้องอาจจะให้ กานาโชลงไหมก็ต้องดู
อืม
แต่จริงมันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาแก้ลำด้วยการที่ว่าเมื่อแบ็กซ้ายมันมีปัญหาเนี่ยปีกต้องไม่มีปัญหา
อืม
คือเขาไม่เคยเลือกปีกที่มัน มันเสถียรเลยตอนนี้เริ่มเริ่มเลือกปีกเสถียรแล้วซ้ายขวานะครับ
<laughs> ครับ อืม
พอซ้ายขวามาเสร็จปุ๊บก็คืออามาดิยาโลแล้วก็ทางมาคัสแรดฟอร์ด
อืม
ทีนี้ถ้าจะใส่กานาโชไปมันก็เสียขบวนเพราะกานาโชแกศิลปินเดี่ยวแต่บอลแบบเนี้ยที่จะเจอกันเนี่ย มันก็ต้องเล่นอย่างนี้นะเล่นกับลิเวอร์พูลก็แมนยูเล่นตีหัวเข้าบ้านก็ก็ทุบลิเวอร์พูลได้นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลชุดเนี้ย ก็ไม่ได้ออกบอลเร็วลิเวอร์พูลชุดนี้ delay เล่นอยู่กลางสนามเป็นหลัก
อ่าเล่นแบบมีเกียร์
อ่า
เลือกจังหวะที่จะเร่งจะผ่อนจะอะไรเงี้ย
ใช่นะครับแล้วเกียร์เนี่ยของ
อืม
ตา สล็อตเนี่ย มันก็ค่อยๆไปเรื่อยๆด้วยนะ
ใช่
เออ
คือมันคือสังเกตชอบมาเร่งตอนครึ่งหลังอะเริ่มครึ่งหลังปุ๊บเอาเลย
ใช่ เร่งเลย
เออ
แล้วฟุตบอลของสล็อตเองเหมือนเก็บพลัง ไว้ไว้ปล่อยส่วนครอปเนี่ยมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด วิธีการต่างกัน
<laughs> ครับ
แต่วิธีเล่นยังไม่ต่างนะอ่ะยังสูสีเพียงแต่ว่าวิธีการมันต่าง
อ่า อืม โอ้โหไอ้ไอ้นัดที่แล้วพี่เห็นจังหวะซาร่าที่มันจากทางขวาไปทางซ้ายอะ
ที่เคาะก็เป็นฟันปลานะ
เออโอ้โห
เออตัวนั้นสวยมาก
สวยนะเออโอ้โหสุดยอดเลยเออ
เออตัวนั้นสวย คิดว่าแต่ว่ามันก็ทำได้ครั้งเดียวนะลูกแบบเนี้ย
โอ้
มันต้องจบเลย
มันใช้ได้บ่อยๆไม่บ่อยอยู่แล้ว
เออใช้ใช้บ่อยไม่ได้นะครับ
เออ
ทีนี้ก็ต้องดูว่ากลางลิเวอร์พูลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเขาจะเลือก เลือกให้โซโบสไลน์เนี่ยไปค้ำข้างบนเหมือนแมตช์เจออิปสวิช
อืม
หรือให้ถอยลงมาต่ำกว่าเดิมและเอาเดียโก้โชต้าเนี่ย ถอนมาเลยเพื่อมารบกวนการเล่นของกาเซมิโร่
ครับ
นะครับแล้วก็ ปีนี้เทรนด์ฟุตบอลมันเปลี่ยน
อืม
ก็คือการเล่นเป็น มักจะเล่น สี่ สี่ สอง และ สี่ สอง สี่
อืม
ในการ press
อืม
เนี่ย นี่คือจุดที่อยากให้ทุกคนจับตาดูนะครับว่าไอการ press ของทั้งยูไนเต็ดเองทั้งลิเวอร์พูลรวมไปถึงซิตี้และอาร์เซนอล
ครับ
press แบบนี้
อ่า
press แบบฟุตบอลในสไตล์คลาสสิกฟุตบอล
อ่าเมื่อก่อนนี้สี่สองสี่
เออมันคืออะไร
ยูเวนตุสคอนเต้นะ
อ่าใช่ไหม
<laughs> มาเล่นเออ
แล้วจริงๆฟุตบอลยุคก่อนหน้านี้ ก่อนที่มันเป็น สี่ สี่ สอง มันเป็น สี่ สอง สี่ มาก่อน
อ่าใช่
แล้วการ press ทั้งหมดไม่ใช้กองหน้า
ครับ
แต่ละทีมจะใช้กองหน้าถอนลงมาแล้วใช้ปีกที่มีความสามารถเข้าไป press และยุคปัจจุบันเนี่ย
อืม
กราบทั้งสองฝั่ง เป็นกราบที่สามารถจบสกอร์ได้เป็นกองหน้ายุคใหม่
ใช่
จึงผมจึงได้เรียกกองหน้าด้านข้างมาตั้งแต่กำเนิดซาร่ามาเน่แล้วก็ฟีมิโน่
อ่า
นี่คือกองหน้าด้านข้างนะไม่ใช่ปีก
คือพวกริมเส้นพวกเนี้ยจะเป็นพวกที่แบบว่า คือถ้าถ้าไปบีบนะแล้วตัวเขาจะทิ้งไว้
อืม
พอได้บอลไม่ได้โยนก็ตัดเข้าทำได้เลย
อืม ใช่
อืม
คือหมุดอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับฟุตบอลของลิเวอร์พูลอ่ะมันคือ สี่ สาม สาม แหละแต่อาร์เน่สล็อตเองเหมือนชอบ สี่ สอง สาม หนึ่ง
อืมอ่ะถ้าแบบเนี้ยถ้าดูจากอ่าดูจาก formation จากแผนที่ ที่ตามผังอะนะ
อ่า
ของสองทีมเนี่ยสี่สองสามหนึ่งเหมือนกันเลย
ใช่ สี่สอง
อ่า
สาม หนึ่งซึ่งมีความสี่สาม
แล้วมันแตกต่างกันไหม
สาม
อ่ามันมีความแตกต่างกันไหม
ต่างกันแน่
อืม
นะครับต่างกันแน่เพราะว่าปีกของลิเวอร์พูลกับปีกของแมนยูยืนคนละแบบ อ่า
อ๋อ
ปีกลิเวอร์พูลเป็นปีก invert
ครับ
ส่วนแมนยูเนี่ยยืนกว้างแต่พอเวลาถึงเวลาที่ต้องรับจะพุ่งเข้าใส่เหมือนกัน
อืม
วิธีวิธีจะคล้ายกันมันจะคล้ายกันตอนเล่นเกมรับ
อ่า
แต่เวลาเล่นเกมรุกไม่คล้าย
อืม
นะฮะแล้วในฟุตบอลยุคใหม่ให้จับตามองก็คือวิธีที่แบ็คเนี่ยหวดเข้ามาอยู่หน้าเซนเตอร์
ครับ
เราสังเกตว่าอย่างแมตช์ล่าสุดเฟอร์จิลฟานไดค์เนี่ยวิ่งเป๋อยู่สามที
อืม
เพราะวิธีการใหม่นี่แหละซึ่งมันมันเป็นฟุตบอลเทรนที่ที่น่าสนใจก็คือพอบอลทะลุขึ้นมาทางขวา
อ่า
มันต้องเจอแบ็กซ้ายถูกไหม
ใช่
หรือมิดฟิลด์ซ้ายไม่ใช่เพราะ
อืม
มิดฟิลด์ซ้ายหรือว่าปีกซ้ายหรือว่ากองหน้าด้านซ้ายมันบีบเข้าในไปแล้ว
อ่า
<coughs> พอเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอมิดฟิลด์ตัวกลางก่อนที่ออกไปรับ
อืม
พอหลุดมาปุ๊บคุณจะเจอเซนเตอร์ก่อนแล้วแบ็กไปซ้อนอีกทีหนึ่งซึ่ง
อืมเจอเซนเตอร์เลย อืม
เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย เออ
เออนะ
คือทุกคนก็จะสับสนแล้วว่า นี่คือฟุตบอลเทรนด์ใหม่ซึ่งสี่ทีมบนที่ผมบอกเขาเล่นกันอยู่นะครับไปดูได้เลยนี่มันคือวิธีแบบนี้
ครับ อืม
เราเริ่มสับสนกับการดูฟุตบอลใครไม่ได้ดูฟุตบอลสักปีนี่คุณตามบอลไม่ทันแล้วนะครับ
ใช่มันเปลี่ยนเร็วมากเลยเนี่ย
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคู่นี้น่าสนใจผมมองว่านี่คือเกมที่ใหญ่ที่สุดของอาร์เน่อสล็อตจริงๆ
อืม
นะครับแล้วโลกใบนี้จะได้เห็นสล็อตพร้อมกันผมว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนไม่ได้ดูสองนัดแรก แต่นัดนี้เขาจะไม่พลาด
อ่า อ่า
แล้วหวังว่าสล็อตจะไม่มีแผลเพราะถ้ามีแผลขึ้นมาแผลเนี่ยจะเฟะอยู่สิบสี่วันเลยนะเพราะนักบอลต้องไปเล่นทีมชาติ
อืม อืมใช่มัน
ไม่มีเวลาเคลียร์เลยนะ
โอ้โหสิบสี่วัน โอ้เหงาเลยอะ
โอ้โห
<chuckles> ซึมยาวอะถ้าแพ้
ซึมยาวอ่ะเออ
ฝั่งไหนแพ้ซึมยาวแฟนบอลน่ะเอา
ใช่ใช่นะครับจะไปร้านสระผมเขาก็ด่าเอาคือในกรณีนี้เราไม่ได้อันนี้นะ
อืม
เราเขาก็ถามชอบแซวศีรษะกันนะ
อืม
อย่างสล็อตเนี่ยคือเขาใสเลยนะแต่อย่างเทนฮากนี่ต้องไปไถนะต้องตัด
อืม อ๋อมันมีขึ้นมา
อ่ามันมีขึ้นแต่อย่างสล็อตเนี่ยก็ใสเลยอ่ะตอนนี้นะคือใครพลาดนี่ ชักเลยนะ คู่นี้พลาดไม่ได้นะครับ
เออ
โอ้โหก็หวังว่าจะจบออกกลางแล้วกัน
เสมอมันก็มันก็เป็นไปได้เพราะว่าลิเวอร์พูลจะไปชนะเลยมันก็
สวยๆ เป็นไปได้ เป็นไปได้ ยากและแมนยูเพิ่งแพ้มาด้วย
ยาก
ถ้าแพ้อีกมันจะมีคนอยู่ยากคนหนึ่งเลย
โอ้ โอ้โหมันร้อนแน่ๆ
เออนะครับและถ้าเกิดสมมุติเป็นลิเวอร์พูล
อืม
win เนี่ยโอ้โหสล็อตนี่นะ
อืมโอ้โห
โอ้โห <laughs> อกผายอะไรผึ่งหนังตึงตาโตเลย
อืมไอไอบริษัทพูนี่ปรับ rate แน่นอนอ่ะอืม
ปรับ rate แน่นะครับเพราะนั้นติดตามดูคู่นี้สี่ทุ่มนะฮะ
ครับ
สี่ทุ่มทางทรูวิชั่นที่เดียวนะครับ
เวลาดี
ใช่ถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็มีกิจกรรมใหญ่ของทรูวิชั่นประจำปีนี้ที่ไอคอนสยามนะครับไปติดตามกันได้แล้วก็เจอเจอกันทักทายกันได้เดี๋ยวผมจะไปในช่วงก่อนเกมเริ่ม
ครับ ครับ
นะครับจะเป็น match preview ที่นั่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้แสนหนวดทเนซิโอแกรดิเอเตอร์เฟเดริโกเคียซ่า และผมบีแลมสิงห์ไปละชื่อมันยาววะสวัสดีครับ
เออ
ตะลุยแดนอังกฤษเขียนบันทึกเจาะลึกเอกลักษณ์และอัตลักษณ์จากยอดปัจเจกบุคคลแห่งแอนฟิลด์ บีแหลมสิงห์กลั้นใจเสนอหนังสือบอลฉบับสตอรี่สีแดงเล่มสาม From Kop End to Kop End อัจฉริยะต้องบันทึก สั่งจองวันนี้ที่ ไลน์ Official at B E E L A M S I N G Inbox Facebook บีแหลมสิงห์แฟนเพจ หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง จองได้เลยนะจ๊ะอ่านวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อ่านอีกนะพิทิศเอ้ย